สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวป่าแฟรี่กันนะ ก็นี่เลยเราจะให้มาดูป่าแฟรี่กันอย่างแรก ป่าแฟรี่ก็ต้องมีดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้อีกอันนึง อันนี้ก็คือเป็นของแฟรี่หมดเลยนะ ต้นไม้แถวนี้ก็อาจจะเป็นของแฟรี่ แล้วก็มี Elder Strawberry มีที่นั่งแฟรี่ แล้วก็มีเค้กแล้วก็มีที่นั่งแฟรี่อีกที่นึงแล้วก็มีบ้านเห็ดแฟรี่ แล้วก็มีบ่อน้ำแล้วก็มีน้ำพุกบ แล้วก็จะเป็นโต๊ะแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแฟรี่นะทุกคน ก็ของอีเวนท์ที่แล้วอะ่ะ เพราะว่าตอนของสองอีเวนท์ที่แล้ว อันนี้คือ Light Shoes อันนี้ไม่เกี่ยวสองอันนี้ไม่เกี่ยว Frost Spike ไม่เกี่ยว ส่วน Sun Bulb Spirit Flower แล้วก็ Gold Thorn แล้วก็ Spirit Flower อันนี้เกี่ยวนะทุกคนก็รีวิวสวนแฟรี่ก็จบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย